สวัสดีครั
สวัสดีคร บ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
บ
ช่างบินรถมือสองนะครับนะก็มีวันนี้มีคุณโบ๊ทกับคุณบัสมาเป็นลูกมือช่วยด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถในราคาหลักหมื่นนะก็มันมีรถตั้งแต่ราคา 45,000 นะครับ นะ มีหลายคันนะยังที่จะมาดูนะครับว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่บ้างเนาะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอ
ใช่นะครับ ลมเก่า
โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ
ไปเจอกับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็เริ่มกันด้วย Toyota Mighty X คันนี้นะครับ ทะเบียนผก722 จังหวัดเพชรบูรณ์คันนี้นะก็เป็นกระบะ แคปนะครับคันนี้ เป็น หลังโป่งนะคันนี้ราคาอยู่ที่
85,000 บาทครับ
ก็คันนี้ 85,000 บาทนะครับ โอเคต่อมาครับก็เป็น Hilux Mighty คันนี้นะครับก็ ป้ายทะเบียนบล337 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ราคาคันนี้เขาเปิดไว้ที่
90,000 บาทครับ
90,000 ครับ
ราคา 90,000 บาทครับ
ก็ 90,000 บาทนะครับ ภาษี2566นะ นี่นะภาษี2566นะครับ สีเทานะครับสีทำมาใหม่นะครับคันนี้
สีสวยเลยนะครับ
ต่อมาก็เป็น Toyota Mighty X คันนี้นะครับ เป็นกระบะ Mighty นะคันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ ก็ ป้ายทะเบียนครับบห6936 จังหวัดเพชรบูรณ์นี่นะครับ ภาษี2567นะคันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่
90,000 บาทครับ
คันนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ 90,000 บาทนะครับนะ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะเป็นทะเบียนก็ได้นะครับ แล้วผมจะมารีวิวให้เนาะ ก็ต่อมาเป็น นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับคันนี้ฝาแดงนะครับนะก็ คันนี้เป็นกระบะแคปนะครับป้ายทะเบียนบน8760 จังหวัดพิษณุโลกนะครับคันนี้เปิดราคาไว้ที่
95,000 บาทครับ
95,000 บาทนะครับสำหรับใครอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเป็นป้ายทะเบียนเหมือนเดิมนะครับนะ ก็จะมารีวิวให้ชมกันนะคันนี้สีเทานะสีดีนะคันนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Hilux Tiger นะครับ D4D นะคันนี้เป็นกระบะหัวเดียวนะครับคันนี้ป้ายทะเบียนบบ3670 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่ครับ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้คันนี้เปิดราคาไว้ที่
125,000 บาทครับ
คันนี้ 125,000 บาทนะครับนะก็พร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะภาษี2566นะครับภาษีนะนี่นะ นิสสันฟรอนเทียคันนี้นะครับ เป็นกระบะพร้อมคอกนะ ขายพร้อมคอกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เขาเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะเดี๋ยวคันนี้บบ9798 จังหวัดกรุงเทพมหานครนะ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ก็คันนี้เปิดราคาไว้ที่
89,000นะครับ
โอเคคันนี้ 89,000 นะครับ ก็มีคอกด้วยนะ มาต่อมาอีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่
45,000 บาทนะครับ
โอเค 45,000 บาทนะครับสำหรับกระบะหัวเดี่ยวตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมนะครับจะไปรออ่านคอมเมนต์นะ ว่าอยากจะดูคันไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะ แล้วจะมาทำเป็นคลิปรายละเอียดรีวิวทั้งคันให้ชมกันนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ เจอกันวันหน้า